อันนี้เจ้าภาพเจ้าภาพขายตัวนี้ค่ะนี่ดีกว่าเขาดีกว่าเขาอ่ามาเยอะกวนแต่แต่แต่อยู่ดีมีแห้งได้เอ้ย ให้ ให้เคราะห์ให้โศกให้โรคให้ภัยช่วงไอ้ ไปอยู่ไสก็ให้ถึกใจเฒ่าแก่ถึกใจเพื่อนร่วมงานไหนฮะ
ดีแล้วแต่ว่า
ดีแล้วบ่เบิ่งค่ะอันเด้ว่ามือขาดหั้นเนาะร้านมือขาดค่ะ เด้
ผู้บริหารเบิ่งแต่มือขาดผู้บริหารเบิ่งแต่เดียว
ผูกแขนร้านผู้นี้เนาะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อวันนี้เด้อ อ่ะ
ใช่เลยคนงาม
นี่นี่แม่ครัวเนาะพี่น้อง
แม่นไม่ควรนะมีแต่ผู้งามๆเลยเจ้า
อ่ะ มีแต่ผู้งามๆเนาะพี่น้องเอ้ย
เออมีแต่ผู้งามๆแล้วก็เฮ็ดกับแซ่บ
สบายดีท่านผู้ชม <coughs> สบายดีตอนเช้าเนาะมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องไปเฮ็ดบุญ <laughs> นี่ก็คือเกี๊ยมขนมข้าวต้มน้ำหยอกน้ำหยาดเนาะก็คือ สิมาใส่บาตรเฮือนบุญเอื้อยเนาะพี่น้องที่ว่าไว้ได้เว้าในคลิปก่อนหั้นเนาะที่ว่าหลานชายมือเราขาดหั้นเนาะซึ่งว่ามือเราก็เซาแล้วหักบ่ทันได้เซาคักดอกเนาะและ อันนั้นและหลังจากหลังจากที่ว่าเซาแล้วแล้วก็ได้เฮ็ดเสียเคราะห์หรือว่าสะเดาะเคราะห์นั่นเองเนาะแล้วก็ หลังจากสะเดาะเคราะห์แล้วอันสะเดาะเคราะห์แล้วเมื่อวานนี้เนาะตอนแรกเมื่อวานนี้ <coughs> และมื้อนี้แล้วก็มาเฮ็ดอ่าเฮ็ดบุญใส่บาตรเนาะพี่น้อง วันนี้ก็ สิพากันไปเนาะ <laughs> พากันไปใส่บาตรอันนี้ นี่กันใส่บาตรก็บ่มีหยังมีแต่ขนมแล้วก็ข้าวต้มอยู่เฮือนบุญเนาะเพิ่นก็เกียมไว้ แล้วก็ข้าวก็สิเอาอยู่เฮือนบุญ <laughs> ตัวนี้สิกิน <laughs> แล้วก็อ่ะน้ำยา อันนี้คันอันหน้าเนาะสิให้อันหน้าใส่นำ จักสิเป็นจักบ่เห็นเพิ่นอันนั้นหลายก็เลยสิแอบเพิ่นใส่นำกันเนาะ อ่ะไปเดี๋ยวไปเฮือนบุญเนาะไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เฮือนบุญนำกัน
ไปกันเลย
โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เฮากำลังย่างไปกับกุ๊กไก่เนาะท่านี้เห็นว่าก็ได้ สบายดีท่านผู้ชมแน่
สบายดี
แบบว่าตื่นแต่เด้อก็รู้สึกว่าตาตุบตาโป
ตาตุตาโป
เอออ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันเนาะ นี่เนาะอันนี้เจ้าภาพเจ้าภาพสบายดีแน่
อืมสบายดี
<laughs> เจ้าภาพ เนาะไปไป อันนี้เฒ่าแก่แนวโฮมเนาะพี่น้อง นี่น่ะพากันนั่งทาอันนั้นสิใส่บาตร นี่เนาะยายปู่ก็มาครบแล้วสี่องค์ แขกคนมาใส่บาตรก็มีแต่คนคุ้มคุ้มเฮาเนาะพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เฮือนครัวบัดนี้ อ้าวนี่บรรยากาศอยู่เฮือนครัว <coughs>
คนบ่ได้ไปเอา หาพี่ยัง
เลยนวล
โอ้ย อ๋อมันเออยังไหวไม่ทันสัก
เอาเอาเอา
บอก มาใส่เด้อคนงาม
นี่นี่แม่ครัวเนาะพี่น้อง
แม่นไม่ควรนะมีแต่ผู้งามๆเลยเจ้า
อ่า มีแต่ผู้งามๆเนาะพี่น้องเอ้ย
เออมีแต่ผู้งามๆแล้วก็เฮ็ดกับแซ่บ
ใส่ของกินใส่หั่นนำเสนออาหารเฮาในติ
ๆอันนี้หนึ่งปลา
อ่าหนึ่งปลา
แม่หนึ่งปลานั่น ก้อย
อันนี้ก้อยเนาะพี่น้อง
มีแกงหมกฟากไงมีน้ำหวานหอมเด้อ
โอ้นี่ น้ำหวานหวานข้าวหลอดซองแล้วก็
ออมฟาก
เออหวานสาคู <laughs> แล้วก็แกงหมกผัก นี่เนาะพระเขาที่แต่งแล้วนี่พระเขาจังหันเนาะพี่น้อง นี่คือพระเขาจังหัน
โอ้ยเจียวกับเจียวกับผัก เข้าใจอันนี้ ผักอันเดียวกัน เออเขาบรินับ
มีแกงหมักฟาก หวานข้าวเว้าหวานสาคูเนาะ แจ่วแจ่วปลาแดกแล้วก็หนึ่งผักลวกผักเนาะอาหารบ้านเฮาเอง อืม
เป็นแนวแซ่บๆ เนี่ยอาบ
เพิ่นพวมเริ่มเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจักหน่อยมาเบิ่งภาพบรรยากาศตอนอ่าตอนใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ขออนุญาตรับศีลรับพรก่อน
เอาขนมไทย
อันนี้ อันนี้นั่งอยู่เบื้องนอกเนาะพี่น้อง
ห้าห้า หาตะบะ
อ่ะสี่
กูจะเขาในเด้ สี่บ่
อ่ะ
บาทใด
ทางนี้พากัน
สี่
สี่บาท
สี่
สี่บาทเนาะอ้าว โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งภาพบรรยากาศตอนใส่บาตรนำกันเนาะตอนนี้สาวๆพากันนั่งเนาะโอเคเริ่มเริ่มไป ไป เครื่องดอนสันดา
สุขปิญญาคา นาวัตถุอันนี้
โอ้ยแต่ว่าสิทันเขาบ่ล่ะเขาใส่ ใส่บ่ใส่ก็อันนี้แหละภาพ
<laughs> นี่คือบรรยากาศใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะ ก็คนที่มาใส่บาตรก็มีแต่คนอยู่คุ้มเราเองเนาะก็ มีแต่เอื้อยแต่น้อง คนบ่หลายปานใด นี่แม่น ใส่แล้วเบิดแล้วเนาะอยู่นอก <laughs> เดี๋ยวพากัน <laughs> อันนี้ใส่บาตรแล้วก็เกียมย่อพระเขาเนาะพี่น้องเอ้ยใส่บาตรแล้วแล้วก็ถ้าหยาดน้ำแล้วก็เกียมย่อพระเขา อ้าวนี่นางแนท เจ้าภาพเนาะพี่น้อง อันนี้อันน่ะ <laughs> เป็นยังไง ฮะ ตกขี้ต้ม โอ้อันน่าตกขี้ต้มเหรอ ฮะเปื้อน โอ้อันน่าก็อย่าสุไปลิ้นเปื้อนติ อันน่าตกขี้ต้มสบายดีแน่อ่า <laughs> ตกขี้ต้มพี่น้องเอ้ย ฮะ โอ้ อ้าว จักหน่อยก่อน
นั่นแนวเนี่ย
จักจักหน่อยเขาวะ
โอ้พระเขาพระเขา
นะคะเอาเพิ่นมา
เลยไปยอไปยอ
ไปเมื่อปะ ไป
เหยียบเกอเบิด
จุก โอ้
จากมวนเขาบอก กบ
บัดนี้ย่อพระเขาเด้
บ่ได้กบจักกบจักกระปูได้ปะ
อย่อพระเขาเนาะพี่น้อง
แล้วมื้ออื่นสิชวนเด็กน้อยกินตั้มโชะ
พระเขาจังหัน
กระปูหน่อยมีแต่ผู้ดีกินผู้ดีกินกับใส่กระปูกับกบ
มาคิดตัวอีกแล้วบัดมือแล้วไพ่
บ่อยากเว้านะ
สี่โมงมากินก้อยหมูอยู่เฮือนซื้อเลขห้าแปดเจ็ด
ซื้อเลขยูทูบเนาะนะบ่ไปถึงแค่แล้วยอมซื้อเลข
ห้าแปดสาม
เมื่อแล้วบ่ พระเขาจังหันเพิ่นเพิ่นสันเนาะบัดนี้
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
พอแล้ว เบิดแล้ว ก็เบิดแล้วตัวหาผ่าน
ลาย
ตอนนี้อ่าหลังจากที่ว่าใส่บาตรแล้วแล้วก็จะอ่าผูกแขนเนาะวันนี้ นี่แม่นเจ้าภาพเนาะนี่อ่าผู้นี้หลานผู้อ้ายนิ้วมือหักเนาะผู้นั้นเอื้อยแล้วก็อ่าแม่แล้วก็พ่อเนาะพี่น้องอ่ะ
วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโล
บ่คลิปคลิปตอนนั้นจะเห็นบ่อื้อเป็นหยังสิบ่เห็น
อันหนึ่ง อันหนึ่ง
มึงเห็นบ่
เอาค่อยลงเลยเด้เออ
บ่ เห็น
ไล่ยัง
เห็นบ่
ก็ยาไล่เกิด
เห็นบ่
เห็นเห็น
พร้อมทั้งเรื่องทรัพย์สมบัติเขาของเรานั้นก็จุดโต ลงมา
เอ
กาเล
๊
ในเจ้าเมืองของทานด้วยประการต่างๆ
อ้าวพ้นหาแก้วเนาะพี่น้อง อ่า ใช่
อาภาความ
มา
ทานเถิดอีกประการ
อันนี้เจ้าภาพเจ้าภาพหายคนนี้หายคนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาอ้ามเอ้ยกวนแต่แต่อยู่ดีมีแห้งได้
ปาการหนึ่งอันว่าเขา เครื่อง เขาของเครื่องบริโภคอันอะไรอันหนึ่ง
บ่จักสิ แนวใดดีๆคือเราเอง
เพื่อเงินคำแก้ว
เบ้าโลด
อยู่ดีมีแห้งอ่ะ
แหวนเครื่องผัก
เบิดแล้วในใจ
ร่ำรวยเด้อ
และเขาน้ำโภชนะ
เบิดแล้วในใจ
มาคาวี
อาหารคอยาไล
อ่าคนนี้คนนี้ดีกว่าเขาเด้อเขาเอ้ยคาวีเอ้ย
เบิด เบิดไปแก่ทานและทานและ
ให้
ผลนาแก้วเจ็ดประการ
ให้เคราะห์ให้โศกให้โรคให้ภัยให้ช่วงให้เศร้าเด้ออยู่ดีมีแห้งได้บัดนี้
จงตกลงมาในขอกุมา
บ่ให้เจ็บ ได้บัดนี้ได้
ภาษาลาสาวบัวมาเนียงพญาเวสตาสนา
เอา มาเอื้อยแนทมา
สีตนนาสิไม่เส
เอาเอา
ด็จจากป่าไม้เขามา
มีแห้งเด้ อไปทำงานหาเงินหาคำให้โชคให้มานให้เฒ่าแก่ฮักเด้อ
วันนั้นก็มีด้วยประการใส่ไล
ไปอยู่ไสก็ให้ถึกใจเฒ่าแก่ถึกใจเพื่อนร่วมงานไหนหาเงินหาคำให้มันได้เด้อ
ไลนั้นว่า ผลแก้วเจ็ดประการนั้นคือแก้วพันธมาลาเดือมตาแก้วพิลานามาพุงนาพุงแก้วตาแก้ววชิรากามาพาแก้วมกลางสวยสดฟังสดเดือหลายก็จงโต
<laughs>
ลงมายังใหญ่เดียลาลาเต็ม
ไป
บ้านเต็มเฮือน
อึบ
ทานเจ้ามุลาสัทธาอันมีเจ้าเงินเป็นเก่ากับตั้งขอยาให้พวกทานโศกเศร้า
เอา เอา ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขา เด้อให้ซีเด้อ
โศ กาทุกอย่าง
วันนี้ให้เจ้าเป็นคนหูผู้ดีเศร้ากินเหล้าเด้อ
ให้เห็นใจ สังสักอย่างเถิด
อย่ากินเหล้าหลาย
ก่อนจะเถิดเทศนาปาริโยสักเมื่อแล้วโดสธรรมเทศนา
เอาสุขภาพแข็งแรงเอา เออ
ขอให้เจ้ามุลาสัทธาทั้งหลายจงอะไรลังธรรมะคำปรารถนา
แล้วแล้วบัดนี้
เอ้ย
สมลาง
เอว
กล่าวมา
กวาดหาไว้ได้เขา
แต่หนหลัง
เขาบ้านเขา
จันติมาลาสักุณาวันตามาลาปิจาภุมามาลาจาอินทาจาตุโลกปาลาจาเทวตายโมมิตามานุสจามัสตาวิริกาปิจาสเพสตาสุขิโหนตุปุญภะคะตานินิสุขังยติเวทังเตสุกิปังปะเปทโววันตังอิมินาปุญญากมินาอิมินาอุติเสนาจา ตุลาเพเยวาตนุปัสสนาเสสานังเอสัตตาอินาธรรมยาวานิพานาโตมะมังกะคันตุสัพพทานิวายัสสะตุภเวภเว ปัญญาสเลโกวิริ
อาสิทธิ์มานี่แน่ค่ะหน่อยเว้อ
อีข้าง อีข้างมาเลย
อ่าสิทธิ์น้ำมนต์เนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ
มาหาน้ำมนต์มาแม่
เอาสิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์
ก้มลงลูก เออ เออ
อ่าอยู่ดีมีแฮงธันวาอยู่ดีมีแฮง สาธุ ตอนนี้ หืม
เขาพากันแตกเงิน
ตอนนี้
แตกเด้
อ่าใส่บาตรแล้วมัดแขนแล้วแล้วก็แม่นแม่น กินข้าวเนาะพี่น้องบัดนี้ ทางนั้นก็แม่นให้ยาปูผูกแขนให้เจ้าภาพ อืมท่านว่าไป บัดนี้ มาเบิ่งเบื้องเฮือนครัวเนาะพี่น้องเนาะแต่งผ้าขาวเบื้องนี้เตรียมแต่งผ้าขาวให้แขกให้คน ไปนั่งลูกไปนั่งไปนั่ง แต่งผ้าขาว แล้วก็ย่อผ้าขาวขึ้นให้แขกเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เจ้ายังให้ปูผูกแขนอยู่
ใส่มือไหนเบิ่งในมือ นี่เนาะ บ่ได้จับ
ดีเลยจ้ะมา
ดีแล้วบ่เบิ่งค่ะอันเด้ว่ามือขาดหั่นเนาะร้านมือขาดน่ะ เด้
กูบ่ย่านเบิ่ง
ผูกแขนร้านผู้นี้เนาะ
บ่ได้อ่านเบิ่งแต่เดี๋ยวนี้กูจังเบิ่ง บ่ได้เบิ่งแต่มื้อมัน
ข่อยก็ยังบ่ได้เบิ่งคือกันข่อยย้าน มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อวันนี้เด้อ นะ ฮอดขั้นตอนการเมี่ยน <laughs> ถอนถ้วยถอนบวงเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วแล้วเนาะสำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ล้างถ้วยเนาะ อืม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบอกขอบใจหลายๆอ่าอนุโมอนุโมทนาบุญนำกันเด้ออ่า ล้างถ้วยเนาะบัดนี้ อืม